สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกมอด Boost FPS นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ลงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ผมจะทำการวาร์ปไปตรงคนเยอะๆให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย FPS ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เนาะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมลงมอดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคน ผมได้ทำการลงมอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ที่เห็นบ่อน้ำมันจะใส่มันลบน้ำ แต่ที่จริงไม่ได้ลบนะครับ มันแค่ใส่จนมองไม่เห็นเฉยๆนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำการวาร์ปไปตรงที่คนเยอะๆให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอมันโหลดแมปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ FPS ก็จะขึ้นมานะครับ ประมาณ สิบยี่สิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้เลยครับ ลื่นเลยครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตั้งค่าด้วยนะครับ การตั้งค่าของผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หลอดสามหลอดผมก็จะปิดหมดเลยนะครับ แต่หลอดนี้ผมจะเปิดไว้นะครับ สักประมาณห้าเคาะเนาะ นี่นะครับ เงานี่ผมปิดหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคน ผมจะทำการทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ พอทุกคนกดเข้ามาที่ลิงก์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดมุมขวาบนเลยนะครับ รอมันดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวานะครับ แยกไฟล์ลงที่นี่ พอมันแยกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวานะครับ กดคัดมาเลยครับ ให้ทุกคนไปคลิกขวาที่ FiveM นะครับ Open File Location นะครับ แล้วก็ FiveM Application Data นะครับ ทุกคนจะเจอไฟล์ที่ชื่อว่า Citizen เหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนลบไฟล์ Citizen ตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงที่มันว่างนะครับ แล้วก็วางลงไปเลยครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ถ้าใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงบอกผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ